แล้วรู้สึกว่าเอ้ยติดใจมากเลย นั่นก็คือร้านครัวไฟแดงนะครับ เมนูที่ผมกินแล้วรู้สึกว่าเมนูเนี้ยอร่อยนะ
พอเลย
อ๋อ ยังไม่เหมือนสิครับ ถ้าจะให้เหมือนก็คือต้องต้นหอมลงไปด้วย
มีอีกนิดนึง
ใช่ เพราะว่าร้านที่เราไปกินเนี่ยเขาใส่ต้นหอมลงไปด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับ ตอนนี้เรากลับมาจากทริปชุมพรแล้วนะครับ กลับมาอยู่ในครัวของกินทิ้งกินขว้างอีกแล้วนะครับ ตอนที่ไปชุมพรนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเราไปกินมาหลายเมนูมากเลยนะครับ แต่มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่ผมกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยติดใจมากเลย นั่นก็คือร้านครัวไฟแดงนะครับ เมนูที่ผมกินแล้วรู้สึกว่าเมนูเนี้ยอร่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำเมนูนี้จังเลยอ่ะ นั่นก็คือปลาหมึกผัดหวานนะครับ รสชาติเนี่ยมันจะออกหวานๆนะครับผมดูและอยากจะลองมาทำตามบ้างจังเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองแกะสูตรดูดีกว่า เคยดูหลายสูตรแล้วเขาจะมีใส่ตัวพริกไทยกระเทียมนะครับ คล้ายๆพวกสามเกลือลงไป แต่สูตรเนี้ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่นะครับ เพื่อนๆเขาใส่อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปเจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ ไปเลยองค์ประกอบของปลาหมึกต้มหวานในวันนี้นะครับเพื่อนๆปลาหมึกไข่นะครับตัวขนาดพอดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการใช้ตัวเกลือนิดหน่อยนะครับตัวน้ำตาลทรายแล้วก็คือตัวเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลตโนดนะครับวันนี้ผมได้น้ำตาลตโนดมาจากเพชรบุรีนะครับต่อไปก็คือเป็นตัวของผักที่ใช้ในการกลบกลิ่นนะครับก็คือกระเทียมตัวหอมแดงแล้วก็คือตัวตะไคร้นะครับเพิ่มสีให้กับปลาหมึกนิดนึงด้วยซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆแล้วตบท้ายนะครับครัวไฟแดงเขาใส่ตัวนี้ด้วยครับเพื่อนๆก็คือตัวต้นหอมนะครับและส่วนตัวล่าสุดที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ครับคือน้ำส้มสายชูนะครับใช้ในการล้างปลาหมึกนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปล้างปลาหมึกพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาล้างปลาหมึกก่อนเลยนะครับเอาปลาหมึกของเราเนี่ยใส่ลงไปนะครับผมกำจัดกลิ่นคาวด้วยน้ำส้มสายชูนะครับผม ใส่ไป แล้วเพื่อนๆก็ทำการขยำมัน ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยจะช่วยในการ ล้างคราบคาวแล้วก็คือกลิ่นคาวของปลาหมึกไประดับหนึ่งนะครับ ล้างน้ำออกครับประมาณ 3-4 น้ำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทิ้งปลาหมึกให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปบั้งนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเอาตัวกระเทียมนะครับหอมนะครับมาบุกก่อนนะครับเพื่อนๆก็คือตำให้พอแหลก
อันนี้คือช่วงรอที่
ให้ปลาหมึกสะเด็ดน้ำบุกให้พอแหลก
ปลาหมึกเสด็จน้ำให้มันแห้งก่อนแบบเวลาเอาไปต้มเขาจะได้แบบ
กลิ่นมันจะได้ออกง่ายถ้าเราไม่บุกเลยเนี่ยกลิ่นมันจะออกยากนิดนึงประมาณนี้พอแหลก
ประมาณนี้นะเพื่อนๆดูดินะ
อันนี้ก็หอม โอเคประมาณนี้ครับ
แล้วก็ประมาณนี้ ที่เราจัดเป็นลูกๆนะตำให้มันแบบมี
พอแหลก
ให้มัน แหลก ละเอียดตะไคร้ เอาจริงเพื่อนๆพอตำเสร็จปุ๊บเนี่ยกลิ่นพวกนี้ออก
เนี่ยแค่นี้เอาให้มันแบบ พอแหลกเวลาแบบเราไปต้มมันจะได้กลิ่นออกได้ง่ายขึ้น
พวกต้มยำต้มยำอะไรพวกนี้เขาก็ทำแบบนี้เนาะ
เขาก็แหละเนี่ยเขาก็คือจะต้องบุกก่อน
เขาจะทำประมาณนี้ถ้างั้นเดี๋ยวต้มยำก็ รสกลิ่นก็จะไม่แซ่บแต่ถ้ามีพวกนี้กลิ่นก็จะแซ่บ
ทิ้งปลาหมึกให้สะเด็ดน้ำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นเราก็เอาปลาหมึกมาบั้งนะครับ ด้านละ2นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
พี่ไม่ต้องเงียบดิพี่พูดอะไรก็ได้
นี่ครับบั้งไปนะครับไอการบั้งปลาหมึกเนี่ยเป็นการทำเพื่อที่จะให้ไอตัวซอสหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันคือเข้าไปอยู่ในเนื้อของปลาหมึกได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆไข่เต็มเลยนะเพื่อนๆผมไม่ได้แบบบั้งลึกมากนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวว่าไข่มันจะแตกออกมาข้างนอกนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวไม่ต้องใหญ่นะเพื่อนๆผมดูแล้วปลาหมึกเนี่ยมันมีหลายไซส์นะอยู่ที่เราเลือกเลย ก็คือเลือกไซส์ที่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับมันจะได้กินพอดีคำ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวปลาหมึกไข่ต้มหวานต่อกันข้างหลังเลย ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆตั้งกระทะโดยที่ไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปก่อนเลยยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับเพื่อนๆถามว่าต้องใส่น้ำมันไหมไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำจากตัวปลาหมึกเนี่ยจะออกมาเองนะครับตัวแรกนะครับเพื่อนๆใส่ตัวต้นหอมเอ้ยไม่ใช่ต้นหอม ตะไคร้ลงไปก่อนเลยนะครับ ต่อด้วยกระเทียม หอมแดงนะครับ3ตัวนี้เราใส่ไปเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นเลยนะเพราะอะไรหรือเปล่าตัวนี้ใส่ไปเพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของปลาหมึกนะครับบางคนที่เขาใส่ตัวพริกไทยกระเทียมเนี่ยหรือว่าสามเกลอเนี่ยก็คือเพื่อดับกลิ่นเหมือนกันแต่สูตรเนี้ยเราใช้3ตัวนี้แทน จากนั้นเพื่อนๆใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับ น้ำตาลทรายน้ำตาลตโนดหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย เราใช้น้ำตาล2ตัวเนี่ยเพื่อให้มันมีความหวานน่ะที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ตัวน้ำตาลทรายอย่างเดียวมันจะหวานแหลมจนเกินไปเกลือเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน หลังจากที่ใส่วัตถุดิบลงไปในกระทะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดไฟนะครับไฟแรงเลยนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะเพื่อนๆเดี๋ยวพอต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำออกจากปลาหมึกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบน้ำขลุกขลิกใช่ไหม
ไม่ต้องนะครับ ใช่ ใช่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะตอนนี้เรายังไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะแต่เดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวเราพอต้มต่อไปสักพักนึงเนี่ยน้ำจากตัวปลาหมึกเนี่ยจะค่อยๆออกมาเดี๋ยวเพื่อนๆก็คือทำการผัดต่อไปเลยนะครับผมผัดไปจนกระทั่งตัวน้ำที่มันออกจากตัวปลาหมึกเนี่ยมันออกมาเยอะแล้วแล้วก็ผัดจนกระทั่งมันงวดงวดนี่ก็คือหมายถึงน้ำมันขลุกขลิกนะครับเพื่อนๆจนถึงเป็นอันที่ใช้ได้นะครับน่าใช้เป็นเวลาประมาณสัก 5-10 นาทีครับเพื่อนๆ เนี่ยผัดไปจนน้ำมันงวดนะครับเพื่อนๆก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราขึ้นอยู่กับ เราเลยว่าเราต้องการให้มันแบบแห้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผัดให้มันจนกระทั่งตัวเนี่ยมันเหนียวนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครคิดว่าแค่นี้พอแล้วก็หยุดได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้มันได้แบบความเหนียวมากกว่านี้ก็ผัดต่อไปอีกนิดนึงนะครับแต่ไฟเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเป็นไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ไปเนี่ย
อันนี้ของเราประมาณกี่นาทีครับประมาณ 5นาทีเนาะ
นี่น่าจะประมาณ 5-10 นาทีอะครับ
ห้านาทีประมาณ5นาทีนะเพื่อน
เนี่ยครับ
ได้ประมาณนี้จริงๆก็น่าจะได้นะ
เนี่ย จริงๆก็คือ พอได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
โอ้เหมือนที่ไปกินที่ชุมพรเลย
อ๋อยังไม่เหมือนสิครับถ้าจะให้เหมือนก็คือต้อง
อ๋อ
ใส่ต้นหอมลงไปด้วย
<laughs> มีอีกนิดนึง
ใช่เพราะว่าร้านที่เราไปกินเนี่ยเขาใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะครับบางสูตรเขาไม่ได้ใส่ไงแต่ว่าร้านที่เราไปกินเนี่ยเขาใส่ไปด้วยเพื่อนๆ พอถึงเวลาที่แบบใกล้จะได้แล้วนะเพื่อนๆใส่ต้นหอมลงไปผัดด้วยนิดนึง ตอนสุดท้ายเลยนะ ปลาหมึกตัวใหญ่เนี่ยเหลือแค่นี้เองครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึกต้มหวานนะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากร้านครัวไฟแดงที่ชุมพรที่เราไปเที่ยวมาคราวที่แล้วนะครับผมทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทำออกมาเนี่ยใช้เวลาไม่นานมากนะครับเครื่องปรุงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับรสชาติก็คือน่าจะเหมือนของเขาแหละเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยครับถ้าเพื่อนๆทำแล้วรสชาติเป็นยังไงหรือมีข้อติชมยังไงติชมบอกเราได้เลยนะครับเรารับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะครับผมเพื่อนๆว่ายังไงหรือว่ามีเมนูไหนที่เราอยากให้เราทำนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปกับตัวปลาหมึกต้มหวานตัวนี้นะครับผมบ๊ายบาย